รถต้องไม่มีอุบัติเหตุ ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สวัสดีครับ AONPYK ครับผม วันนี้ผมจะมาให้เทคนิคเนี่ยวิธีการประเมินราคารถยนต์มือสองนะครับในมุมผู้ประกอบการ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้นำมุมของผู้ประกอบการเนี่ยไปลองปรับใช้ดูว่าเขาเขามีเทคนิคอะไรในการประเมินรถยนต์มือสองเนี่ยเขามีมุมมองอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างว่าผมเป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมผมตั้งใจจะเอารถเข้ามาขาย ตั้งใจเอารถเข้ามา trade in นะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกับผู้ประกอบการ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากคือ ข้อที่หนึ่งสภาพรถยนต์สภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก รถของคุณเนี่ยขายได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ แต่สภาพเนี่ยจะมาเป็นที่หนึ่งเลย จะเป็นตัวชี้วัดของราคาเลยว่าราคาจะดีราคาจะได้ตามที่คุณคาดหวังหรือเปล่า อยู่ที่สภาพรถยนต์ รถต้องไม่มีอุบัติเหตุ ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำข้อที่สองเรื่องไมล์การวิ่งสำคัญมากครับ รถที่ใช้งานเยอะๆเนี่ยคุณจะมาคาดหวังว่ารถของคุณเนี่ยจะได้ราคาเท่ากับรถที่วิ่งน้อยๆเป็นไปไม่ได้ครับผม แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ย on บนออนไลน์หมดแล้ว ทุกอย่างเช็คออกมาได้หมดว่ารถคันนั้นเนี่ยวิ่งมาเท่าไหร่ การปรับแต่งไมล์อะไรต่ออะไรที่คุณคิดว่ามาต้องทำหรือว่ามีวิธีการทำไม่มีแล้วครับในโลกนี้ณเวลานี้เนี่ยสิ่งที่ขายได้คือขายความจริง ข้อที่สาม ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญเหมือนกันคือยี่ห้อรถรุ่น เป็นประเด็นที่มันน่าสนใจนะครับเพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยบางทีคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยตอนออกห้างเนี่ยราคามันใกล้เคียงกันมากเลย แล้วทำไมเนี่ยรถมือสองเนี่ยเวลาผู้ประกอบการซื้อเข้าเนี่ยราคามันถึงเหลื่อมล้ำกันขนาดนั้น มันเป็นด้วยยี่ห้อครับผม ยี่ห้อยอดนิยม ผมยกตัวอย่างนะครับ Honda Toyota ราคาจะดีมาก ถ้าไปเทียบกับ Nissan Mazda ราคามันก็จะ drop ลงมาหน่อย แต่หลังๆมาเนี่ย Mazda เองทำตลาดในเมืองไทยค่อนข้างที่จะดีมาก ราคาก็จะขยับขึ้นมาใกล้ๆเคียงกับทาง Honda เนี่ยครับสามประเด็นหลักๆที่ทางผู้ประกอบการเนี่ยเขาเลือกที่จะซื้อรถเข้าเพื่อนำมาขายต่อไม่มีผู้ประกอบการท่านไหนหรอกนะครับที่เขาอยากจะซื้อรถที่มีปัญหาเข้ามาขายเพราะเขาขายไปแล้วเนี่ยมันไม่มีจบมันเสียเครดิตเขาฝากไว้ครับฝากไว้เป็นข้อคิดในการปรับใช้อยากให้คุณได้เห็นในมุมมองของผู้ประกอบการว่าเขามีวิธีการในการเลือกซื้อรถกันแบบไหนนะครับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ AONPYK ครับ